ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ ก็ขอน้อมรำลึก ถึงวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผม รัชกาลที่ 9 ครับ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชครับผม เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ 13 ตุลาคม วันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ท่านนะครับผม ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ครับกับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สภาพภูมิอากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม เรามาดูแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยวันนี้ประเทศไทยก็มีพื้นที่เสี่ยงภัยที่แทนค่าด้วยสีเหลืองนะครับ หมายถึงบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่มีฝนตกหนัก คือ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตรนะครับผม โดยส่วนใหญ่ก็อยู่ทางภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกและภาคใต้ครับผม โดยมีรายละเอียดในระดับจังหวัดดังต่อไปนี้ครับ พื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีเป็นพื้นที่ฝนตกหนักวันนี้ ได้แก่จังหวัดนราธิวาส ยะลา ปัตตานี สงขลา จังหวัดสตูล จังหวัดพัทลุง ตรัง นครศรีธรรมราช กระบี่ พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี จังหวัดระนอง จังหวัดชุมพร จังหวัดนคร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี และจังหวัดระยองนะครับผม คาดว่าจังหวัดเหล่านี้จะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณจังหวัดดังกล่าว โดยเฉพาะทางภาคใต้ ขอให้ระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินทางในพื้นที่น้ำท่วมขังด้วยนะครับผม อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากนะครับ ในช่วงนี้ครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของประเทศไทย ในวันที่ 13 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับผม โดยลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยวันนี้พบว่า มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชน บริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ อันเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับผม สำหรับร่องมรสุมพาดผ่านทางภาคใต้ตอนล่าง ทำให้ ภาคใต้มีฝน ตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับผมส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อน โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรส่วนอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงกว่ามากกว่า2เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศ ของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับผมโดยพบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 33-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนทางภาคกลางนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่ในบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และจังหวัดสมุทรสาครนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ประมาณ ที่ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 33-35 องศาเซลเซียสนะครับ โดยมีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 13 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ของทางภาคตะวันออก ภาคใต้และกรุงเทพมหานครกันครับผม โดยทางภาคตะวันออกพบว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี และจังหวัดระยองนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม คาดการณ์ว่าทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ เรามาเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่ง อ่าวไทย วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับผม จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 31-33 องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ แล้วข้ามฝั่งมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับ ฝั่งอันดามัน วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม อยู่ในโดยคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม โดยวันนี้คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครนั้นได้มีการคาดการณ์พยากรณ์อากาศล่วงหน้าไว้ว่าวันที่ 14 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 ถึงวันที่ 16 ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 33 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียส ส่วนวันพฤหัสที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 19 ตุลาคม พบว่าคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสครับผม เรามาวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผม โดยอาศัยข้อมูลจาก windy.com วันนี้จะวิเคราะห์แบบค่อนข้างแบบรวดเร็วนะครับผม โดยการวิเคราะห์โมเดลฝนรายละเอียดนั้นจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณช่วงการรายงานสภาพอากาศในช่วง 18 นาฬิกาของทุกวันนะครับผม โมเดลฝนนั้นจะพบว่าวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม กลุ่มเมฆฝนได้เริ่มสะสมและเข้ามาสะสมในลักษณะเล็กน้อยตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกานะครับผม แล้วก็จะสะสมมาเรื่อยๆ จนถึงในช่วงเวลาที่มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ในช่วงเวลา 13 14 15 16 นาฬิกาครับผมสำหรับประเทศไทย โดยเฉพาะทางภาคใต้ มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ ภาคใต้ ภาคกรุงเทพมหานคร และภาคตะวันออกครับผม โดยในช่วงเวลา 14 นาฬิกาพบว่าประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝน ส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับผม โดยทางภาคใต้มีกลุ่มเมฆฝนในช่วงที่ค่อนข้างที่จะปานกลางอยู่แถวทางจังหวัดระนอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และก็อีกกลุ่มหนึ่งที่มีลักษณะปานกลางอยู่แถวทางจังหวัดสงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสนะครับผม ในช่วงเวลา 14 นาฬิกา ส่วนจังหวัดอื่นนั้นจะมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะเล็กน้อยนะครับผม ของจังหวัดทางภาคใต้ ส่วนทางภาคตะวันออกมีกลุ่มเมฆฝน ค่อนข้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็มีปานกลางอยู่แถวทางจังหวัดตราด จังหวัดระยองและจังหวัด ชลบุรีนะครับ ในเวลา 14 นาฬิกาส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางครับปกคลุมทั่วทั้งบริเวณครับสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในเวลา 14 นาฬิกานะครับผมส่วนทางภาคกลางมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างที่จะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับปกคลุมทั่วทุกจังหวัดครับในช่วงเวลา 14 นาฬิกาโดยค่อนข้างหนาแน่นอยู่แถวทางจังหวัด กาญจนบุรีจังหวัดอุทัยธานีนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรี แล้วก็เลื่อนลงมาแถวจังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนะครับผมสำหรับทางภาคกลาง ในเวลา 14 นาฬิกาส่วนทางภาคเหนือนั้น ในช่วงเวลา 13 14 นาฬิกาพบว่ามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเกือบจะถึงปานกลางครับแต่ก็ดูเหมือนจะ อยู่ในช่วงระหว่างปานเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับสำหรับทางภาคเหนือปกคลุมทั่วทุกจังหวัดครับผม แต่ก็จะมีหนาแน่นอยู่ทางภาคกลางตอนล่างนะครับโดยเฉพาะแถวจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์พิจิตร สุโขทัยกำแพงเพชรจังหวัดตากครับผมอยู่ในช่วงนี้นะครับอยู่ช่วง ภาคเหนือตอนล่างครับในเวลา 13-14 นาฬิกาส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับในช่วงเวลา 14 ในช่วงเวลา 13-14 นาฬิกาของวันที่ 13 นะครับผม ส่วนสปป.ลาวมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้าง เล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยอยู่แถวทางสปป.ลาวตอนเหนือครับผมไล่ลงมาจนถึงนครหลวงเวียงจันทร์ครับคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในลักษณะเล็กน้อยนะครับในช่วงเวลา 13-14 นาฬิกา ส่วนทางลาวตอนใต้และตอนกลางนั้นยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา โดยสรุปภาพรวม ของโมเดลฝนที่ windy.com นั้นจะพบว่าประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นอยู่ในช่วงเวลา 13 14 15 จนถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับก็ยังก่อกลุ่มอยู่ในลักษณะเดิมครับผมคือกลุ่มหนาแน่นค่อนข้างปานกลางแถวภาคใต้ก็อยู่แถวทางจังหวัด สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสเลื่อนขึ้นมาข้างบนหน่อยหนึ่งก็อยู่แถวจังหวัดระนองพังงาจังหวัดชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสำหรับหย่อมที่มีลักษณะปานกลางส่วนจังหวัดอื่นนั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับผมโดยเฉพาะในเวลา 17 นาฬิกาก็ยังอยู่ในลักษณะเดิมนะครับตั้งแต่ 14 นาฬิกาเป็นต้นมา จนถึงเวลา 17 นาฬิกาส่วนทางภาค ส่วนกรุงเทพมหานครก็ยังอยู่ปกคลุมอยู่ในลักษณะเดิมครับรวมทั้งภาคตะวันออกก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง มีปานกลางอยู่แถวทางตราด ระยอง ชลบุรีนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นลักษณะเล็กน้อยกรุงเทพมหานครก็เช่นกันครับมีลักษณะค่อนข้างปานกลางจนถึง นะครับผมในช่วงเวลา ตั้งแต่ 14 นาฬิกาเป็นต้นมาจนถึงเวลา 17 นาฬิกาตลอดทั้งภาคกลางและภาคเหนือก็ยังอยู่ในลักษณะเดิมนะครับผม <coughs> คาดการณ์ว่าถ้าฝนตกก็อาจจะตกในลักษณะ เล็กน้อยแล้วก็หยุดนะครับตกเล็กน้อยแล้วก็หยุดครับผม แต่ทางภาคเหนือ นั้นส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้ โดยคาดการณ์ว่าจะมีฝนอยู่ทางภาคเหนือตอนล่างเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับทางภาคตะวันออกวันนี้ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมในช่วงเวลาตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับ ส่วนสปป.ลาวนั้นก็มีลักษณะคล้ายเหมือนเดิมครับผมคือ มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยจนถึงปานกลางอยู่แถวทางลาวตอนเหนือไล่ลงมาจนถึงนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นมาจนถึง 17 นาฬิกานะครับผม และก็ทางลาวตอนกลางและตอนใต้สปป.ลาวตอนกลางและตอนใต้ก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับวันนี้เหมือนกับทางภาคอีสานซึ่งไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับภาคอีสานวันนี้ตั้งแต่ช่วงเวลา 14 จนถึง 17 นาฬิกาพอมาดูในช่วงเวลา 18 19 นาฬิกาหรือ20 18 19 นาฬิกา ประเทศไทยก็มีกลุ่มเมฆฝนน้อยลงแล้วนะครับผมโดยจะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวทางภาคใต้นะครับ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงนราธิวาสครับผมมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยทั้งสองฝั่งเลยครับฝั่งอ่าวไทยและอันดามันครับนอกนั้น ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับทางภาคใต้ตอนบนเช่นจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝน ในเวลา 19 นาฬิกา ส่วนทางภาคกลางกรุงเทพมหานคร ภาคตะวันออกก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับกระจายตัวเป็นหย่อมครับผมคาดการณ์ว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ สำหรับทางภาคกลางกรุงเทพมหานครและ ภาคตะวันออกส่วนทางภาคเหนือนั้นก็เช่นกันครับผมมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับในเวลา 19 นาฬิกาโดยกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างเล็กน้อย หรือปานกลางตั้งแต่ช่วง 14 จนถึง 17 18 นาฬิกานั้นได้กระจายตัวออกไปแล้วนะครับสำหรับประเทศไทยของเรา โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนทั้งวันเลยครับผมวันนี้ สำหรับพี่น้องสปป.ลาวก็เช่นกันครับผมในช่วงเวลา 19 นาฬิกา ไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับผม โดยลักษณะอากาศสภาพที่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนี้ ก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับผมพ่อแม่พี่น้องไปจนถึง ช่วงเช้าของวันที่ 14 นะครับผมคาดการณ์ว่าไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับทั้งประเทศไทยและสปป.ลาวโดยอาจจะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในช่วงจังหวัด สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาสนะครับแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับอาจจะตกในลักษณะโปรยปลายนะครับผมแล้วก็มีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยและบางจุดบางช่วงอาจจะมีค่อนข้างปานกลาง โดยเฉพาะทางอ่าวไทยตอนกลางๆนะครับ ในช่วงค่ำคืนคาดการณ์ว่ากลุ่มเมฆฝนส่วนใหญ่จะอยู่ในอ่าวไทยเสียเป็นส่วนใหญ่ครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนี้ก็จะต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเวลาประมาณ โดยกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนี้ก็ต่อเนื่องไปจนถึงเวลาประมาณ 12 นาฬิกาของวันที่ 14 นะครับ และหลังจากนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุม ประเทศไทยเรื่อยๆครับผม สำหรับ การวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 14 นะครับ โดยภาพรวม กลุ่มเมฆฝนก็จะมีการก่อตัว และก็สะสมอยู่ในช่วงตอนกลางวันนะครับสำหรับประเทศไทย และสปป.ลาวด้วยครับผมอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 13 ถึง 17 นาฬิกานะครับผมสำหรับประเทศไทย ในวันที่ 13 ตุลาคมนี้ครับผมสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันใหม่ ในวันต่อมานะครับ เรามาสรุปการพยากรณ์อากาศประจำวันของประเทศไทยครับผม <coughs> ประจำวันที่ 13 ตุลาคม ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ โดยคาดการณ์ว่าภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาคนะครับ และมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่แถวจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และจังหวัดศรีสะเกษ ส่วนทางภาคกลาง คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สำหรับทางภาคตะวันออกนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งแถวบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง ส่วนทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลครับผม โดยภาพรวมของสภาพอากาศ ของประเทศไทยวันนี้ก็จะมีฝนตกอยู่ใน ค่อนข้างหนักอยู่ทางภาคใต้นะครับผม โดยเฉพาะทางภาคใต้ตอนล่าง ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกาประเทศไทยก็จะมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมและคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ โดยเฉพาะทางภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและ ภาคใต้ครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอยุติการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับผม